สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง The Other Lamb นะครับผม
ซึ่งเรื่องย่อคร่าวนะคะ ก็เกี่ยวกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านที่มีความลี้ลับห่างไกลความเจริญ และถูกควบคุมโดยผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเชพเพิร์ดซึ่งเขาเชื่อว่าผู้ชายคนเนี้ยมีด้านมืดครอบงำอยู่
ก็ไปลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ
There once was a woman made of moonlight and teeth. She would roam in the woods, searching for something, hunting.
นี่คือนิทานหรือเปล่า
งง
And he just kept telling me,
เหมือนเป็นตำนานอะ
"You are perfect.
อืม
You are accepted." Oh, my shepherd,
คุณ perfect คุณเติมเต็มฉัน
เฮ้ยทำเหมือนพระเจ้าเลยอะนี่เชพเพิร์ดแน่เลย
เออ
So beautiful, just like your mother's.
เธอสวยมากเหมือน แม่เธอเลย
Come down upon me and fill me with yourself.
มิดซัมเมอร์ปะเนี่ย
คล้ายอยู่
โอ้โหเป็น god เลย
Let us pray.
สวดมนต์ซะ
My wives, you all came to me broken by a cruel world. I took every one of you in. I sacrificed my life for you.
อื ม
I gave you daughters and sisterhood
พูดถึงเรื่องความเสียสละ เหมือนพระเจ้าเลยอะ
and life. Let us reflect on our
อืม
เหมือนประหนึ่งตัวเองเป็นพระเยซูอะ
blessing.
You think that because you haven't had your
เหมือนมาเยียวยาทุกคน อะ
เออ
time yet, that makes you special.
ทุกคนเจอเรื่องโหดร้ายมาฉันจะเยียวยาพวกเธอเอง
Prepare yourself, child. Our great shepherd won't be so sweet on you then. I'll be seeing you when the blood comes to you.
เอ้า
อืมฉันจะรอคอยวันที่เหมือนแบบ
As I went down in the
เธอโดนอะ
เออ
valley to pray, studying about that good old way, and who shall wear the starry crown?
Fierce and Striking
Good Lord, show me the way.
ท้องด้วยว่ะ
Shala, what happened? Oh, sisters, let's go
มีตำรวจมาจับว่ะ
It's worse than punishment. Let's go down, come on down. Oh,
ศีลกดน้ำ
สินจุ่มเปล่า
อ๋อศีลจุ่ม
I am relying on you, Sela.
อันนี้ก็กิ
ฉันเชื่อใจเธอนะ
เอ้ย
อุ๊ย
Of all my children, you're the purest in your faith.
อืม
ในบรรดาลูกๆของฉันนะเธอเนี่ยบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว
อืม
บริสุทธิ์อะไรวะ
The Other Lamb แกะตัวอื่นๆ
อือหือขนลุกว่ะ
เสียงไงน่าดูนะ
อืม
อืมรู้สึกว่าจริงๆถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องศาสนาคริสต์มากก็ยังจะพอเข้าใจนะถ้าจะดูจากตัวอย่างอะ
อืม
แต่ถ้ามันมีเรื่องอะไรลึกมากๆก็อาจจะไม่เข้าใจหรอกแต่แค่รู้สึกว่าอะถึงแม้เราไม่เข้าใจถ่องแท้เราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าดูจากเนื้อเรื่องเนี่ยมันดู มันดูน่าสนุกอะ
อืม
อยากรู้ว่าเอ้ยไอความที่เขาตั้งตัวเองมาเป็นเหมือน god แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรนางสนมข้าทาสบริวารมีลูกมีการมีพิธีที่เหมือนคล้ายๆของศาสนาคริสต์อะ
อืม
เออแต่เหมือนแบบ เราไม่รู้ว่าจำแลงหรือเปล่านะขึ้นมาเหมือนสร้าง
อืม
community ของตัวเองอะ
อืม
เออเรารู้สึกว่าคนที่อยู่ในนั้นที่มันแปลกๆประหลาดๆอะ เขาจะใช้ชีวิตยังไงและไอ้ความที่แบบหลอนๆเนี่ยเดี๋ยวสักวันเธอก็จะโดนอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรจริงๆ
อืม
พอดูตัวอย่างเนี้ยมันให้ feel คล้ายๆ Midsommar เหมือนกันนะ
อืม
เออก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ย มันจะหลอนได้ขนาดนั้นไหม
สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่า มันดูน่าสนใจตรงที่ พอมันไอ้ผู้ชายคนเนี้ยน่าจะเป็นคนเดียวทั้งเรื่องเลยมั้งมันตั้งตัวเองเป็นเหมือนเป็นศาสนาเป็นผู้นำทางความคิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ให้ ผู้หญิงเนี่ยเหมือนว่าเชื่อฟังมัน
อือฮึ
คือทั้งเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะจนตอนหลังเนี่ยแม่งบอกว่าผมมอบลูกสาวให้กับคุณผมมอบญาติสนิทมิตรสหายกับคุณอะไรเงี้ยแต่มึงแบบ มันมีผู้หญิงท้องด้วยอ่ะก็เลยว่าอ้าวนี่แสดงว่ามึงก็
อืม
เอาผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในนั้นน่ะเหรอมันเลยกลายว่าเอ้ยนี่มันผู้นำทางความคิดหรือว่ามึงแค่ อุปโลกโลกของมึงขึ้นมาเพื่อจะมาหลอกผู้หญิงพวกนี้
อืม
และช็อตที่มันมีตำรวจเข้ามาเนี่ย มันก็เลยสร้างความสงสัยกับคนดูเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ผู้ชายคนนี้มันสร้างขึ้นมาเนี่ย มันคือ สิ่งที่หลอกลวงคนอื่นหรือเปล่ามันใช่สิ่งดีงามจริงหรือไม่อะไรเงี้ยอย่างที่มันเปรียบพวกผู้หญิงเนี่ยเป็นแกะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเปรียบเป็นแกะผู้หลงทางอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คุ้นๆว่าอาจจะน่าจะเคยเจอในพวกศาสนาคริสต์นะที่เปรียบเป็นลูกแกะอะไรเงี้ยแต่นางเอกเนี่ยมันน่าจะเป็นลูกแกะที่ไม่เหมือนตัวอื่นนะ
เหรอ อืม
เป็นอาจจะเป็นลูกแกะที่สงสัย แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองอะจนมันไปเจอกับผู้หญิงคนนึงที่เหมือนแบบ ที่โดนน่าจะโดนซ้อมหรือแบบโทรมๆอะแล้วทำไมมึงโดนจับขังแยกเหรอ community อื่นอะก็แค่เดินออกมา พอกูไม่อยู่แต่นี่กลายว่ามันมีบทลงโทษซึ่งมันมีอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อืม
มันเลยคิดว่า community นี้มันต้องมีความแบบความน่าสงสัยหรือความหวาดระแวงอยู่ในนั้นน่ะมันน่าจะมีความรุนแรงอยู่ในหนังด้วยแหละเพราะมันมีฉากแบบหินทุบเอามีดแทงจึกๆก็ไม่รู้แทงใครฆ่าใครนะ
เอาหินทุบ
หรือว่าฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืม
มัน ก็เป็นมวลที่รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมีอะไรที่น่าค้นหานะและแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับศาสนาแหละ
อืมเรื่อง symbolic เรื่องอะไรเงี้ยคิดว่ามี
ใช่น่าจะมี
อืม
แล้วโอ้แล้วดูไอ้ผู้ชายนี่แม่งไว้ผมยาวหนวดเคราเป็นคล้ายพระเยซูเลยนะครับผม
เอ๊ะ มีแสง
ใช่ก็คงตั้งใจแหละ
อืม
ก็ถือว่าน่าดูนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะแล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้ครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังนอกกระแสนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครครับ ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
You're the purest in your faith.